ผู้จัดคนสวยได้เปิดใจถึงเรื่องที่พาพระเอกลูกรัก เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ไปไหว้ไอ้ไข่ ที่วัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังหลุดปากพูดเล่นใส่ ไอ้ไข่ จนเจอดี โดยหนิงเผยว่า "เข้มไปพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้พี่ไข่เขาเสียใจ อันนี้คือเรื่องจริง น้องมาเล่าให้ฟัง แล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปขอโทษ คนในบ้านก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นได้ เราก็อ้าวน้องทำแบบนี้เหรอ เราก็พาน้องไปขอโทษ ตัวหนิงเองก็ติดของบางอย่างกับน้องไข่ไว้ ตั้งแต่ช่วงโควิด พอละครจะออนเรารู้สึกว่า ไม่ได้แล้ว จะต้องรีบบินไป แล้วหนิงกับเข้ม เวลาที่ขออะไรไอ้ไข่ แค่จิตคิดเขาก็ให้เลย ให้เร็วด้วยถามว่าหลังขอขมาเจอเหตุการณ์แปลกมั้ย มีเหตุการณ์ที่ว่ามุมห้องที่เป็นฝาผนัง จะได้ยินเสียงคนมาเคาะตลอด เวลาหนิงไปก็จะเอาของประหลาดๆไปให้ แล้วเวลาเอาไปให้จะบอกว่า ถ้าชอบช่วยมาบอกหนิงด้วยนะ ครั้งหน้าจะได้เอาไปอีกซึ่งการไปไหว้ขอขมา จุดประทัดในครั้งนี้หนิง-เข้ม ก็ได้เลขเด็ดมาฝากแฟนๆก่อนวันลอตเตอรี่ออกอีกด้วย หนิง ปณิตา เข้ม หัสวีร์ ขอขมาไอ้ไข่ข่าวสดบันเทิง